สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับผมวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ วันนี้ มาเล่นบ่อเปิดครับบ่อเปิดราคาบ้านๆครับราคาบ้านๆนะครับผมบ่อนี้อยู่อำเภอซับใหญ่นะครับ บ่อนี้อยู่อำเภอซับใหญ่ครับผม คนยังมาไม่เยอะเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆบ่อครับบ่อครับ บรรยากาศรอบๆบ่อครับผม คนยังมาไม่เยอะครับตอนนี้มาอยู่ประมาณ ตามสายตาอยู่ประมาณ20กว่าแพครับ ประมาณ 20-30 แพ นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมสัญลักษณ์ครับวันนี้สัญลักษณ์ นี่ครับสัญลักษณ์ นี่ครับผม คนจัดครับผม เซียนอีทครับเซียนอีท ครับพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับผม
โอ้ฟาดคนมาบาดเนี่ย
วันนี้ทีมงานนักเลงปลาของเรา ส่งเข้าประกวด10 แพนะครับ10 แพ 10 แพครับผมนี่ครับวันนี้ครับมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผม <laughs> กลับไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อครับผมบ่อเนื้อที่อยู่ประมาณ น่าอยู่ประมาณ 7-8 ไร่นะครับ 7-8 ไร่นี่ครับเซียนของเราครับไปบ่อไหนก็เจอกันครับเซียนเอเซียนเอ เซียนน้อย ครับ เอ้าทำอะไรครับผม วันนี้ทีมงานส่งเข้าประกวด10 แพครับ นี่ครับ
มองหน้าด้วยโยนไม่มาน่ะ
คนหมานประจำทีมครับ
เสียงแอดงมหอยครับ
นี่ครับผมทีมงานเราอีกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม บรรยากาศรอบๆบ่อครับ นี่ครับผม
คิดว่าจะบ่มากันเลย
กินข้าวกันครับ
กินข้าวครับกินข้าวครับ
แหนมเราแหนมอีกเด้ใส่กรอกก็อย่าไปดีบ่ว่าซั่นดอก
ต้มไก่ไม่ลืม
ญาติว่าพ่อกันก็เลยบ่ได้
ต้มไก่ไม่ลืมครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวของนี่
กินข้าวคำใหญ่ครับ
สะพานเลยครับ อาหารปั๊มน้ำมัน
ของปั๊มน้ำมันเดี๋ยวบ่อที่พกเนี่ยเดี๋ยวคู่คีบไปขามันอยู่
นี่ครับรอเวลาครับผม
ร้อนนี่ก็ไม่มี
รอเวลารอเวลา โอ้ดูฝั่งนี้ครับปลาผุดครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่งครับ โอ้โหบ่อนี้ โอ้โหปลาผุดดีครับ นี่มีโอกาสได้ลงครับบ่อนี้ อีกไม่นานอีกไม่นาน บรรยากาศครับผม นี่ครับกำลังรอเวลาอยู่ครับ
แกดูตัวปลาบึกด้วยน่ะ
กองเชียร์เยอะครับกองเชียร์เยอะ
ดูตัวปลาบึกด้วย
ใครทำผิดอะไรไว้ บันทึกหมดแล้วนะ
ขโมยไก่เขาเมื่อคืนเนี่ย
นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับผม นี่ครับเสื้อทีมงานครับ
ฝากไว้อยู่เสีย
ครับผม อุ้ย นี่ครับพระเอกประจำบ่อครับผมหมานทุกบ่อครับ ครับผม เตรียมตัวจะลงน้ำแล้วครับ
ดูถามมาไว้ดูคลิปไว้
โอ้มีเพลงฟังด้วยครับ บรรยากาศครับผมมีเพลงฟังด้วยครับ อารมณ์ดีครับโอ้โหดังสุดยอดครับ มีเพลงฟังด้วยครับอันนี้นั่งเหงาครับผม เอาเนาะ ดังนั้นใหญ่โพดมีน้ำหมาดใจคนเดียว
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ ใกล้แล้วครับวันนี้
โอ้ทำใหญ่โพดตอนแรกต่อ
กับ บ่อวัดพายัพครับวันนี้กับราคาบัตรละ100
5 ท่อน ลำไป15 ศอกทีเนี่ยลูก5 โลกว่า
สรุปแล้ว Wi-Fi เครื่องไหนครับ ครับผมทีมงานวันนี้ครับนักเลงปลาขาลุยครับวันนี้กับ สมาชิกเกือบ10 กว่าชีวิตครับวันนี้เกือบ20ครับวันนี้ เรามา ร่วมสนุกสนานที่บ่อวัดพายัพกันครับวันนี้ที่ อำเภอซับใหญ่ครับจังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับรอชมผลงานได้ตอนนี้ทีมงานกำลังจะ ทยอยลงแพกันแล้วครับ นี่ เริ่มทยอยลงแพแล้วครับวันนี้ประมาณ
แม่เดินไปฟังนู้น
บ่อเล็กๆครับวันนี้
เอาลึกจะน่าลึก
ประมาณ 60 คนได้ครับวันนี้เนี่ยดูขนาดบ่อ
เอาย้ำไปอีกแล้วอ่ะ
นู่นครับ ไอแล้วครับเนี่ยทีมงานลิ้นกันว่างั้นเขาบอก ไอ้พวกลิ้นกัน ไอแล้วครับ อีกไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงครับก็ จะได้เห็นผลงานบ่อนี้แล้วนะครับบัตรละ100ครับวันนี้บัตรละ100บัตรละ100วันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก็เสียวได้ว่างั้น นะครับอีกสักครู่ครับไม่เกินครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาชมผลงานกันนะครับตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้เวลาลงแล้วนะครับแหแรกวันนี้เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ
ตอนนี้มาชมบรรยากาศครับผม ชมบรรยากาศนะครับ ที่บ่อวัดพายัพนะครับผมในวันนี้นะครับผมบัตรละ100ครับบัตร100เดียวก็เสียวได้นะครับผมกับวันนี้นะครับผม กับทีมงานนักเลงปลาขาลุยนะครับผมกับทีมงานนักเลงปลาขาลุยนะครับผม นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับผมตอนนี้เตรียมตัวรอแล้วครับผมทุกคนขึ้นแพมาแล้วครับผมตอนนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ของผมพิเศษ ของผมพิเศษ พี่ดอกพิเศษของผม แดง แหพี่อีทอะ แหพี่อีทอยู่บนรถ ฮะ
เรามา
โอ้ยดู ปลาไหนมันจะมาอยู่ฮะโอ้โห ไม่รู้ มันผมไม่รู้มาไม่รู้ โอ้
เอาแหตัวนั้นมา
ไม่รู้เนาะคนหาไปกินรถฟัง
เอาเลยเลย
แกน แกน ฮะ
ขึ้นใหญ่เลย
ใหญ่ไหม สุดยอด เหยียบตรงไหนก็ได้
เฮ้ยไปบ้านม่วงเราบ้านม่วง
นี่เป็นตอแล้ว
ฮะ
ขึ้นตรงนี้
ต่อบ่เฮ้ยชิบหายตุ่มเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวเอาตัวน้อยดีกว่าเอานี่ให้ไปกัน
ได้ เฮ้ย มุดเข้ามา
<laughs>
เอามาเปลี่ยน เอามาเปลี่ยน นี่ต่อมึง นี่เฮีย แค่ต้องปุยหน้ารถเอาตอนนั้นมาเปลี่ยนกันเลย เอาพี่ชายเอาตัวนี้ เพื่อนบอกให้วานลงเลยเขาบอกว่ามีสอง
เราก็นั่งดู น้ำไม่ลึกเหรอ โอ้ดูดิ เป้ต่ออยู่ตรงไหน อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
มันไม่โดนหรอกเพราะว่าไอ้นั่นมันขึ้นอยู่นู่น
นี่นะ ตรงนี้มีบ่ครับ โอเคครับ
เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นอยู่เนี่ยไม่ดอกยังใหญ่เลย โดนหมดเลย โอ้แต่งตัวนานแท้
โอ้เพิ่นบอกว่าเขาแต่งตัวนานแน่
เร็วดิเร็ววัน เห็นไหมว่าปลาเริ่มตื่นแล้วดูแล้ว เนี่ยมันอยู่หน้านี่แหละ
ปลาไม่รู้จะไปทางไหนแล้ววิ่งไปทางไหนก็เจอทางไหน
มันอยู่หน้านี้แหละมันเนี่ยตรงนี้ไม่มีคนหวาน
แต่ผมวันของพี่ยังเดินโดนต่อยเนี่ยยังโดนกี่ไหมเนี่ย
ลงได้เด้ง
เออเนี่ยตรงหวานเนี่ยว่า
เดี๋ยวลงเด้อ
เออลงไปเลย
ลงมาทำไม ลงเอาแห่ขึ้นไง
เอารีบวาง เนี่ยหวานแป๊ะแค่ฟังนี่เนี่ยเวิร์เนี่ย
แตกกว่าเนาะ3 ปี 4 ปีเลยด้วย
ฮะ จะให้ลงไปหายกัน
เทศบาลทำงานเทศบาลแล้วครับเนี่ย
ฮะ
เก็บขยะเลย
มันเปียกนะเนี่ย
นี่
ยัง
นี่ลงนี่ลงนี่ติดแล้วนี่ลงเร็ว
สนใจลงน้ำดิ
ใจลงไปกดให้หน่อยกดมาเออลงเลย
หรือมันก็เปียกด้วยกันนี่แหละ
ไม่กางเกงที่ผมนุ่งมีอยู่กางเกงอยู่นู่นมีอยู่ ลงไปกดให้หน่อย พี่ใจบอกว่ากูมาทำอะไร
กูมาทำอะไรเนี่ยนู่นน่ะดูดิ
เนี่ยกดตาให้หน่อย
ขึ้นนะเป็นฝูงเลย
มุดมันต้องได้มุด
แม่บอกตุ่มหวานของเขาหวานไปทางท่าน
เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่หวานแต่
เด้ออุ้ย ปวดเลย
อะไรตัวนึง สองตัวนะ เอากด ใช้ดูต่อด้วยนะ
ก็ไม่ห่วงนะครับ พุทธอย่างนะครับ ครับ ผมไปโดนเมื่อกี้เนี่ยโดนยางโดนกี่ไม้เมื่อกี้เนี่ยปุ๊บเลย ไม่ต้องรอนะ
นี่ครับผม ดูบรรยากาศนะครับรอบๆครับผม ขึ้นกันแล้ว นี่นะครับปลานี่ครับกองเชียร์ครับ นี่นะครับ ดูผลงานครับผม นี่นะครับนี่ครับมาดูผลงานครับผม อิสารพัดช่างครับวัดพยัพครับผมวันนี้บัตรละ100 บาทครับผม
บวกร้อยบวก
นี่ครับผมนี่ครับทีมงานครับ โอ้ดูปลาครับ ดูปลาครับผมโอ้โหครับ นี่ครับปลาครับผม
หาที่ไหนได้ครับ
นี่ครับผม
ขอบคุณครับที่มาร่วมด้วยกันครับผม
นี่ครับผมบัตรละ100 บาทครับผมกับทีมงานนักเลงปลาขาลุย วัดพยัพนะครับอำเภอซับใหญ่ครับผมได้คนละ40 กิโลขึ้นครับตอนนี้ นะครับผมชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการลงแหจับปลานะครับผม
ร้อยเดียวโคตรคุ้ม
ครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
เดียวจัดไป